วันนี้เราจะมาลองเพาะข้าวพอเพียงนะคะ โดยอันดับแรกนี่เราจะแช่น้ำไว้ก่อน ทุกคนน่าจะรู้นะว่าข้าวพอเพียงได้มาจากไหน คือเราจะทำข้าวพอเพียงให้เพียงพอ คือเอาจริงๆนะปลูกไม่เป็น <laughs> แต่ว่าจะลองใช้วิธีแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วเอาไปปักในดิน ทำตามวิธีเราก่อนเนาะ ทำเหมือนพืชทั่วไปอ่ะ คือการแช่น้ำเพื่อกระตุ้นให้รากงอกได้เร็วขึ้นไงค่ะ มันจะได้มีอัตราการเจริญเติบโตที่มากขึ้น วันนี้เราเพาะเมล็ดวันที่ อุ๊ยแน่น กันนะ ลองสักครึ่งถุงเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้ เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เออเก็บไว้นานมันมีวันหมดอายุแหละ มันก็เสื่อมสู้เรามาปลูกแล้วทำเป็นพันธุ์ดีกว่า เพราะว่า เพราะว่าอนาคตไง อะไรอะที่มันจะมีเขตการค้าอะไร พี ที ที อะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย มันจะเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ที่เราจะเก็บไม่ได้อะ คือฟันธงว่าไม่น่าจะเข้าร่วมนะ ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติอ่ะ เออ อันนี้ก็ ก็ไม่ได้เลือกเรื่องนะ เกี่ยวกัน เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ ก็เลยมันจุดประเด็นว่าอยากลองด้วย เกี่ยวกันไหมล่ะ เกี่ยวสิ เมล็ดพันธุ์ไง keyword คือเมล็ดพันธุ์ อ่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้จะเอาโรยลงดินตอนเช้า ดูว่าเมล็ดพันธุ์มันจะขึ้นไหม ก็โปรดมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้ด้วยนะคะ